สวัสดีค่ะ Beenice My Life กับวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนทรงผมนะคะ จากผมตรงๆนะคะ ให้เป็นผมลอนค่ะ มาเปลี่ยนสไตล์กันดูนะคะ จะได้ไม่เบื่อนะคะ วันนี้เราจะทำลอนผมด้วยเครื่องหนีบผมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะ ตอนนี้เครื่องก็พร้อมแล้วนะคะ เปิดไฟร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้างนี้กันก่อน เราก็จับช่อผมนะคะ อันนี้บิดจะบิดออกนะคะ หนึ่งช่อแล้วนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ค่อยๆทำไปนะคะ ทีละช่อ บิดออกนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้เพิ่งก็จะ อยากให้มันเป็นแบบบิดออกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวทำให้เสร็จเราก็มาดูกันนะคะ เป็นไงคะ เสร็จทั้งสองข้างแล้ว แป๊บเดียว แล้ววันนี้เราก็จะได้ลุคใหม่นะคะ เป็นผมแบบลอนๆ ร้อนไปอีก <laughs> เป็นผมแบบลอนๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ก็อยากเปลี่ยนแปลงลุคของตัวเองในวันหยุดแบบนี้นะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ไม่ยาก แล้วก็มันก็ไม่ได้ดูแบบเป็นลอนแบบว่าจริงจังอะไรมากมาย มันดูแบบ พริ้วๆสวยๆนะคะ ยังไงอย่าลืมเอาทริคดีๆแบบนี้ไปใช้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ดู Beenice My Life จนถึงวินาทีนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของพึ่งด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของพึ่งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย